Present เนี่ยคือครูแยกสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือการ present โดยการที่เราใช้เครื่องมือต่างๆ ในการที่จะไปนำเสนอ โอเคไหมคะ ไอ้เจ้าเครื่องมือต่างๆท่านฟังดีๆนะคะ เครื่องมือต่างๆที่เราใช้ในการนำเสนอไม่ว่าจะเป็น PowerPoint ท่านรู้จัก PowerPoint ไหมคะ ป้าแจ๋วรู้จัก PowerPoint ไหมคะ เยี่ยมโอเค PowerPoint มันก็คือเอาไว้มันมันคือโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราโน้ตบุ๊กของเราใช่ไหมแล้วเราก็ไปคลิกมันขึ้นมา มันจะขึ้นมาแล้วให้เราทำแบบเป็นสไลด์ของที่คุณครูใช้อยู่ตอนนี้เนาะอันนี้คือ PowerPoint ใช่ไหมคะแล้วมันก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่เราใช้ได้อีกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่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 ย คุณนะคุณโอ๊ตเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขนมหวานขนมไทยๆเขาใช้ขันโตกยกขึ้นมาในการนำเสนอเพิ่ม ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราเรียกว่าอุปกรณ์ที่ประกอบการนำเสนอเหมือนกัน โอเคไหมคะ สไลด์ที่คุณครูใช้บรรยาย ก็เรียกว่าอุปกรณ์ในการนำเสนอเหมือนกัน สไลด์นี้กับไอ้เจ้าขันโตกอันนี้ค่ะ เรียกเหมือนกันว่า pitch deck โอเคไหมคะ